เผยราคา realme Neo เจ็ด ยืนยันไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท พร้อมเผยสเปคหลักเพิ่ม ทาง realme ประเทศจีนได้เตรียมที่จะเปิดตัว realme Neo เจ็ด ในเดือนธันวาคมนี้ครับ โดยรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกที่แยกตัวออกมาจากตระกูล จี ที Series อย่างเป็นทางการแล้วครับล่าสุดทางแบรนด์ก็ได้แอบบอกใบ้ราคารุ่นนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย realme Neo เจ็ด ยืนยันว่าจะมาพร้อมราคาที่ต่ำกว่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และที่สำคัญ realme อ้างว่า Neo เจ็ด จะมีประสิทธิภาพ อายุการใช้งานแบตเตอรี่ และคุณภาพที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มราคาต่ำกว่า สามพัน หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท โดยเปิดเผยว่าความจุแบตเตอรี่ของสมาร์ทโฟนจะมากกว่า หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์และทำคะแนน AnTuTu ได้มากกว่า สอง ล้านคะแนน จะมีระดับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ที่สูงกว่า ไอ พี หกสิบแปด หมายความว่ารุ่นนี้จะรองรับ ไอ พี หกสิบเก้า ครับ ส่วนสเปคอื่นของ Neo เจ็ด ยังไม่เผยออกมานะครับ แต่คาดว่าจะมีเผยออกมาเพิ่มเติมเร็วๆนี้ครับ